จากที่เราเติมไป 200,000 กว่าบาท เหรียญแมวทั้งหมด 424,128 เหรียญแมวรับไปเลย ผมจะต้องเป็นพ่อค้าอันดับหนึ่งของเซิร์ฟหนึ่งณตอนนี้อีกเพียงแค่ไม่กี่นาที Ragnarok Origin จะเปิด Open Beta อย่างเป็นทางการแล้ว ผมแหกขี้ตาตื่นมาตั้งแต่เช้า เพื่อที่จะมาล็อกชื่อของตัวเองตั้งชื่อของตัวเองตั้งแต่นาทีแรกที่เซิร์ฟเปิดจะสำเร็จหรือไม่ เป็นกำลังใจผมด้วยครับเพื่อนๆเมื่อไหร่จะเปิดใครโทรมาวะว่าไงพี่เป็ด ใช่เหรอ เปิดแล้วพี่เป็ด เฮ้ย เปิดแล้วจริงด้วยแค่นี้อะไรพี่เป็ด thank you มากครับ เข้าเซิร์ฟหนึ่งเลยครับ อยากโดนสุลต่านกระทืบ โอ้ยตัวละครไม่ต้องสร้างแล้วไอ้ยต้องสร้างแต่ว่าหน้าเนอร์ไม่ต้องแต่งแล้วครับผม เอาแม่งทั้งอย่างนี้แหละกูรีบไปตั้งชื่อของตัวเอง ขอให้ได้ใช้ชื่อกายหงิดสักเกมเถอะพี่ ชื่อกายหงิดกายหงิดกายหงิดจะได้ใช้ชื่อกายหงิดไหม
นะโม
เซิร์ฟเปิดก่อนเวลา 5 นาทีด้วยเมื่อกี้ที่เป็ดโทรมาบอก เฮ้ย cutscene ข้ามได้ป่ะ นั่งเรือเหาะมาเคยดูแล้วตอนคน beta ข้ามไม่ได้ทุกคน เร็วๆ เดี๋ยวกูจะได้ใช้ชื่อกายหงิดกายหงิดกายงะแทนเร็ว ถึงแล้วถึงแล้วไปทุกคนต้องแจกครับทุกคน ไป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 เอาชื่อเลยเลยเลยกลับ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 เอาละทุกคนจังหวะนี้กายหงิดฮึบเอ้ยยาฮู ก็มาดิครับนึกถึงสมัยหนุ่มๆที่ตื่นเช้าไปเรียนเลยว่ะอันนี้ตื่นมาตั้งชื่อของตัวเอง เริ่มต้นได้สวยคุ้มจริงครับแหกขี้ตามมาแต่เช้าดูเวลาซ้ายบนของจอยเลยครับเช้าจริง
เป็นชื่อที่เพราะจริงๆ
ขนาด NPC ยังบอกว่ากายหงิดคือชื่อที่ไพเราะในเมื่อเราได้ชื่อของเรามาแล้วถึงเวลาแล้วครับทุกคนที่เราจะไปแก้แค้นวัยเด็กกัน สมัยเป็นนักเรียนเนี่ยอย่าว่าแต่ตังเติมเกมเลย ตังเล่นเกม ก็ไม่มี เพราะสมัยก่อนมันต้องเติมตังค์เพื่อซื้อชั่วโมงในการเล่นเกม Ragnarok เว้ยทุกคน กูจะเอาตังค์จากไหนแต่เด็กคนนั้นได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ก่อนเซิร์ฟจะเปิดก่อนที่ผมจะเข้ามาตั้งชื่อ ผมได้ทำการเติมเข้าไปแล้วครับ 200,000 บาท <laughs> ผมนี่อยากให้ตัวเองในวัยเรียนได้เห็นอนาคตตัวเองสัก 10 ปีว่ะ แต่ตอนนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนแล้ว Ragnarok Origin เล่นฟรีแล้วครับ เป็น Ragnarok เวอร์ชันมือถือเท่าที่ดีที่สุดที่เคยมีมารองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบ แต่ตอนนี้ผมขอวิ่ง quest อย่างรวดเร็วก่อน ทรงผมไม่โดนไม่เท่เลย
ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนเหมือนกันในการ
ใช่หรอนะ
ไม่ได้ตั้งชื่อ ตอน closed beta อุตส่าห์ซ้อมมา
มีคนรีบเอาชื่อเหมือนกันครับทุกคน
Open Beta แล้วนะครับ อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะใน App Store Google Play Huawei App Gallery Oppo App Market แล้วก็บน PC ที่ผมเล่นอยู่นี่คือบน PC นะครับ
เหี้ยมีเป๊ะว่ะ เอาเรื่อง
cross platform และได้ทั้งในมือถือและใน PC ด้วยนะ
สวยน้องก็ต้องอย่างนั้น
เกิน
เหรียญแมวหรือว่า cash เข้ามาแล้วครับผมจากที่เราเติมไป 200,000 กว่าบาท เหรียญแมวทั้งหมด 128 เหรียญแมวรับไปเลยครับผมเจอกันตอนสุ่มกาชารอกายหงิดได้เลยอย่าเกลือบุคคลเบต้านะเว้ยถึงคราวเปลี่ยนอาชีพแล้ว Open Beta ผมจะเล่นเป็นพ่อค้านะครับปาร์ตี้หลักของผมที่นัดกันมาเล่นกับเพื่อนกับพี่ก็จะมีอยู่ 4 คนนะครับตอนนี้นะบอยมินารุจะเล่นเป็น hunter นักธนูตัวทำ damage ระยะไกลของทีมพี่อนันต์เป็ด priest เป็น support ของปาร์ตี้คอย heal คอยชุบชีวิตเพื่อนพี่ฟลุกนักลาด wizard mage damage หมู่เรียกพายุหิมะ storm กัด meteor อุกกาบาตตูมตามและผมพ่อค้าตัวเปิดของปาร์ตี้คอย buff ให้เพื่อนแบบตึงๆแต่ในอนาคตถ้า Ragnarok Origin สามารถเปลี่ยนอาชีพข้ามสายได้ผมอาจจะไปเล่น monk อาชูราหมัดเอาจริงอาชูราสไตล์ป้องอันนี้ก็อยากเล่นเหมือนกันเดี๋ยวดูก่อนและในเมื่อผมคิดจะเดินสายพ่อค้าแล้ววันนี้ ผมจะต้องเป็นพ่อค้าอันดับหนึ่งของเซิร์ฟหนึ่งจริงๆผมกับเพื่อนๆในปาร์ตี้วางแผนว่าเราใช้เหรียญแมวกันอย่างประหยัด แต่ถ้าวันนี้พ่อค้ากายหงิดไม่อันดับหนึ่งเหรียญแมวก็คงต้องหมด
เยี่ยมมาก
พ่อค้าโนหนึ่งมาละไม่รู้นะครับว่าปาร์ตี้ของเราจะสู้สุลต่านท่านอื่นในเซิร์ฟหนึ่งได้ไหมแต่ปาร์ตี้นี้ตอนนี้เติมกันไป3
จงปลุกอุดมการณ์ยิน
ล้านบาทแล้วนะครับทุกคนผมน่าจะน้อยสุดนะผมเพิ่ง200,000อย่างที่บอกไปแต่อนาคต
เจอกันใหม่นะ ไม่ว่าเส้นทางนี้จะมีอุปสรรคมากมายแค่ไหน ขอจงอย่าทิ้งความหวัง แล้วก็อย่าลืมความตั้งใจเดิมของตัวเองล่ะ
และเราก็มาถึงสุ่มกาชาสัตว์เลี้ยงกันแล้วครับทุกคนแต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มเนี่ยผมขอซัด Battle Pass กับผลาญเหรียญแมวตัวเองก่อน King Card รุ่นพิเศษไปเลยครับเรียบร้อยได้มาเป็นบอลมาก่อนเพื่อนแล้วก็ของรุ่มๆแต่มันจะลุ่มกว่านี้อีกเพราะเราจะซื้อเลเวลเอ้ยอันนั้นเป็ดโชว์รูปทีมเข้าปาร์ตี้ไปเลยครับมาถึง Battle Pass level 100 ตึงๆไป 3,000 เหรียญแมวแล้วรับของทั้งหมดโอ้โห ชุดเบสบอลแล้วก็ได้ตั๋วสุ่มกาชาสัตว์เลี้ยงด้วยหลายตั๋วเลยเดี๋ยวไปสุ่มกันแต่ก่อนอื่นสถานีต่อไปผลาญเหรียญแมว 400,000 กว่าเหรียญที่เราเปไป 200,000 กว่าบาทเหมาให้หมดทั้งหน้าอย่าให้เหลือสักชิ้นจากไอ้หลาม 1,200 เหรียญแมวใช้เลยครับว้าวมาถึงก็ขี่ไอ้หลามตึงๆอันนี้ไม่ตั๋วสุ่มสัตว์10 ใบกดให้หมดกดให้หมดแบบไม่มีอีโก้พี่มาละน้องน้องมาละพี่ 1,750 เหรียญแมวราคาตึงอยู่แต่อย่าหยอง3แพ็คสุดท้ายแพ็คเงินในเกมแพ็คสุดท้ายเงินในเกมกดแล้วเปิดให้หมดใช้ทุกอย่างใช้ให้หมดซัดสารสดิ rare card 1ใบโอ้ดูกันในเกมผม66 ล้าน <laughs> เยอะจัดยังไม่จบเพียงเท่านี้ไปแฟชั่นกันต่อโอ้โหแฟชั่นแต่ละอย่าง 5,000 เหรียญแมวงี้นี่อะไรยานพาหนะม้าหมุนเป็นเสื้อพระจันทร์โกโก้กดไปโอ้โหยูนิคอร์นนี่หว่ารับเลยครับอะไรอะจอกบอโอ้โหมีโซฟาอยู่ในตัวอย่างเฟี้ยวจะขี่อะไรดีเนี่ยเลือกไม่ถูกเลยเหมาอีกอันโอ้โห นึกว่ารถจักรพรรดิไอ้แก่ชุดเหมือนทหารเรือพลเอกกายหงิดชุด Fairy Tail ชุด butler พี่บอยสุโก้หมวกแมวหมวกหมีหรือกระต่ายวะน่ะหมวกหนูหมวกกบหมวก Ragnarok Origin หมวกโบริงหมวกหมีแว่นเหมาแฟชั่นทั้งหมด special offer ก็เหมาหมดแล้วชุดหนูหรอน่ารักดีนะเหมาเลยละกันแฟชั่นของ Ragnarok Origin มันเพิ่ม stat ครับทุกคนเพิ่มพลังซื้อชุดแฟชั่นมาเยอะมากแล้วแต่เรายังไม่ใส่ดู GM รู้ว่าเรามีเหรียญแมวสุ่มกาชาเยอะต้องล้อหลอก GM หน่อยทุกคน ใส่ชุด basic ไปก่อนนะฮะทำทรงสายเติมน้อยเผื่อ GM จะให้เราดวงดีสูตรการหงิดเองพี่มาละน้องอัญเชิญสัตว์เลี้ยงระดับตำนานและตัวที่เหมาะกับอาชีพพ่อค้าอย่างผมนะครับทุกคนก็คืออาชูระคาบุโตะไอ้ดวงนี่กับวางซุปเปอร์ระดับ A ตัวไหนก็ได้จ้ะเฮ้ยเอาแล้วทุกคนตอน closed beta นะครับตอนทดลองเล่นเนี่ยผมสุ่มการันตีไปรัวๆ3 4 5 รอบติด open beta นี่ GM กูไหว้ล่ะช่วยอยากเกลือทั้ง closed และ open closed เกลือไปแล้วถ้าใช้ผมเกลือทั้ง closed ทั้ง open ก็เกิดไปปุ๊บเหรียญแมวเหลือ 380,000 เหรียญครับโอ้โหขนาดเหมาไปเยอะขนาดนั้นเหรียญแมวเรายังมีเยอะอยู่นะสมแล้วนะครับที่ตุนไป 200,000 บาทแล้วเราก็มีตั๋วสุ่มอีก44ใบครับผมอัญเชิญฟรีเอาลึกเอาชัยไปก่อน ปกตินะถึงจานหลักแล้ว อัญเชิญ5ครั้งแบบตึงๆเกลือแบบ ตึงๆใช่กัน โอ้ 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 โบลิ่ง ผมเชื่อครับทุกคน ผมเชื่อจริงๆมันไม่มีทางเว้ยที่ผมจะแบบโดนการันตีอ่ะไม่มีทาง ตึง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 ยังอารมณ์ดีอยู่อารมณ์ดีอยู่โอ้ยได้เศษซามูไรมาซามูไรเท่นะแต่มันไม่เหมาะกับอาชีพผมเท่าไหร่ เฮ้ย เมื่อกี้มันแสงทองป่ะไม่ใช่หนูผีแน่นอนแต่ต้องเป็นอะไรที่มันแบบ แสงทองจริงครับได้โซฮีมาโอ้เกลือ โอ้โหเกลืออีกแล้ว แล้วมันก็เกลืออีกแล้วเกลือผมไม่นะ GM กูบอกแล้วกูขอลองจริงอยากการันตีขอร้องให้ผมเก็บเหรียญแมวไว้ทำอย่างอื่นอัพพลังอัพตัวอัพนู่นอัพนี่ตั๋วสุ่มกาชาไม่ได้มีแค่สัตว์เลี้ยงนะเว้ยมีทั้งการ์ดมีทั้งแฟชั่น แล้วไหนจะต้องเหมาแพ็คนู่นนั่นอีก51/120เฮ้ยทองเฮ้ยแย่ โดนหลอกอีกแล้วโอ้ย ครึ่งทางแล้วนะ GM ผมไม่อยากดูแสงละมันปวดใจเหลือเกินขออนุญาตข้ามแอนิเมชันครับทุกคนแล้วกดรัวๆแบบไม่มีอีโก้ แตกเกิดไปอีกทีแตกแล้วกูก็แตกไปได้ทับ120ขอบคุณครับ GM ทั้ง closed ทั้ง open เหมาหมด กายหงิดชื่อนี้การันตีราชาเกลือหนักสุดในวงการเกลือ closed ยัน open โอเค111/120แล้ว จิงจอกนรกการันตีแล้วจ้า Very good มาดูครับ จะได้กวาง ขอบคุณขอบคุณจริงๆ ขัดด้วงอีกตัวเอาน้องวาเคลลี่มาละกันน้องน่ารักดูจี้แต่ผมอยากได้ด้วงนะ พ่อค้าผมจำเป็นต้องใช้ด้วงตัวที่2ถ้าการันตี GT ก็ไม่เลยจะพูดแล้ว GM พี่มีจะพูดจริงดูดิทีละ500เหรียญแมวเฮ้ยเหรียญแมวพี่มีจำกัดนะน้องมีอยู่แค่300,000 กว่าเองบร เฮ้ยแลกกันนี่ไอ้หมู กูท้อ ไม่ได้ตัวระดับเองแล้วดวงอาชูระอาชูระคาบุโตะ 86ครับ120ผมการันตี2ตัวติดอ่ะแน่เลยทุกคน โอเคอีก3ครั้งการันตี อ๋อการันตี2ตัวติด โอ้ย ลดเสียงหน่อยครับทุกคน ว้ายไอ้ very good ผิดนิ้ว good job เล่น การันตี2ตัวติด พี่กูดอโอ้ย อุตส่าห์ใส่ชุดชาวบ้านหลอกเจียมหลอกไม่ได้ไม่ได้กูเกลืออยู่ดีปิดความเป็นกายหยิดไม่ได้จริงๆนี่นะครับยานพาหนะได้พลังแก่น้อยนี่ครับเห็นไหมครับพลังจะขึ้นตัวละ154นะระดับเลเจนด์มีไอ้เจ้านี้ด้วย ตัวนี้พาสาวมานั่งได้ทุกคนที่นั่งข้างๆยังว่างโอเคพลังได้อีกขี้หลามแล้วกันหมวกโบลิ่งโอ้โหพลังเพิ่ม450โอ้โหและชุดแฟชั่นแต่ละอันบวก stat ได้เหมือนกันว้าวชุดนักบอลชุดนักบอลไปดิโอ้โหพลังขึ้น 1,000 ทุกคนใส่ชุดแฟชั่นยาฮู เฮ้ยแต่กาชาแฟชั่นผมก็ปลดล็อกแล้วเหมือนกันเอ้ยเหมือนจะเป็นชุดสงกรานต์ครับทุกคนไหนดู rate ซิว้าวชิ้นละ 1% เอาล่ะกายหงิดจะเสียกี่เหรียญแมวโอ้โหแล้วสุ่มทีละ 1,200 เหรียญแมวนะทุกคนถ้ามันจะเกลือทุกตู้กาชาก็ให้มันรู้ไปเฮ้ย เอาว่ะ มีแอนิเมชัน เยลลี่หมี เยลลี่หมีเมื่อกี้สีม่วงคือเกลือสินะไปครับ 1,200 เหรียญแมวรัวๆไอเยลลี่สีอะไรเฮ้ยสีทองสีทองเฮ้ยใช่วะใช่ทำไมไม่ค่อยทองเย้ ว้าวก็มาดิครับไอ้สองชิ้นในโรเดียว 1% หรอไม่ได้ตึงนี่หว่า ได้ 1% มา2อัน ก็ควรเป็นอย่างนั้นนะจะให้เกินทุกตู้กาชาไม่ได้เหลือปืนฉีดน้ำแวะไปยิงสาวกับอะไรก็ไม่รู้นะครับที่ฟ้าบนปากผมว่าเกลือยาวแน่นอนทุกคนเพราะว่าเราได้2ตัวในโลเดียวมาแล้วเกลือยาวแน่ๆ ยาวจริงโอ้โหแล้วคลิกละ 1,200 เหรียญแมวทุกคนมันคลิกหนึ่งเกือบ 1,000 บาททุกคน แย่ละแย่ละกายหงิด อย่าซ้ำอย่าซ้ำ อย่าซ้ำ อย่าซ้ำ Very good ซ้ำทุกคนข้ามไปเลย แย่แล้วยี่โอ้ยมือฉีดน้ำมามือฉีดน้ำมาเหลืออะไรเหลืออะไรโอเคเหลือไอ้ที่คาบติงตองอันสุดท้ายไม่ค่อยอยากจะได้ชิ้นนี้เท่าไหร่แต่ถ้าไม่ครบเซตก็ไม่โก้ว่ะทุกคนขออนุญาตโกโก้ ตอนนี้กูมี8ตาแล้วนะ GM แว่น3อันบวกตาอีก2ข้างเป็น8ตายินดีม่วงอีกแล้วครับทุกคน โอ้โห ทำไมอ่ะ ทำไมเอ้ยปาร์ตี้เรียกตัวแล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บเรื่องกันแบบปาร์ตี้นะครับแต่กว่าจะไปผมขอครบเซตก่อนขอครบเซตไม่ครบไม่ไป2ชิ้นใน roll เดียวอยากจะกรีดลั่นบ้านมึงมาทำ ตอนนี้ผมจะหลุดโอ้โหแว่นโอ้โห10ตาแล้วไกยิดไอ โอเคเจ๊ง ถึงการันตีแล้วเอาไปแลกเอาก็ได้วะ อ๋อใส่เลยทุกคนโอ้ไอจุกตรงปากพลังเพิ่มขึ้น950เลยว่ะปืนฉีดน้ำมี2กระบอก 1,100 พลังขึ้นแบบเวอร์จัดนี่ครับกายหงิด10ตามีอยู่จริง10ตาพลังได้ดึงดังชุดสงกรานต์มี2ชุดจะหลุดโอเคครบเซตอุ้ยเข้ากับไอ้หลามผมพอดีเลยนะครับชุดโอเคเราไปเก็บเรื่องกับปาร์ตี้กันครับ3คนไหวจริงลุย
เฮียก็ตึงอ่ะ
ชุดว่ายน้ำตึงเกินอันนั้นเป็ด
ชุดครบแล้วเหรอไอ้เป็ดมึงชุดมึงครบแล้วเหรอ
ผมมีสองอันเองมีชุดว่ายน้ำกับแว่นเติมหมดเลยคืออะไร
เฮ้ย มันเดียวได้ป่ะพี่ผมมีแว่น10อันอะเอาป่ะพี่เป็ด
แฟชั่นอ่ะแฟชั่นอ่ะ
เดียวไม่ได้ แฟชั่นกายครบแล้วดิ
ครบแล้วผมมีแว่น5อันอะพี่เอาไปดิผมเดวให้
ไม่เอา
เดี๋ยวย่อยทิ้งไอ้กายเดี๋ยวไปย่อยทิ้ง
เนี่ย
เออ
ร้อนเลย
เฮ้ยมีรู้ไปหาสัตว์มาดีเฮียพาราว่ะ
อะไรที่มึงว่า
<laughs> มีนารู้ไปเติมสัตว์
ไปเอาสัตว์มาก่อนดิสักตัวหนึ่งอ่ะ
นี่ไง บาโฟไอ้น้อง
ไอ้เฮียใช้บาโฟ
ในช่วงต้นเนี่ยสัตว์ระดับ legend จะช่วยเราฟาร์มได้แบบดี
ไอ้เขาผิดพี่เกยเขาผิดไม่รู้เกย
ผมเปิดร่วมให้ผมเปิดร่วมให้ผมร่วม
มากๆครับผมคือมันเก่งกับตัวละครหลักเราอ่ะ
ดึงกายคอมโบ
อันนี้ก็เป็นการลง Daily Quest กับปาร์ตี้นะครับทุกคนแต่เกมนี้ถึงเราจะไม่ได้ดักกับเพื่อนในชีวิตจริงมาเล่นเราก็สามารถหาปาร์ตี้ได้ในเกมเช่นกันครับหาเพื่อนในเกมได้อัน
เฮียกายใจกันรอด
เซ็ตด้วยนะคนดูเผื่อใครไม่รู้
นี้เป็น quest ประจำวันครับผมลงกับปาร์ตี้ก็จะได้เปิดตามนี้เลยครับทุกคนเนี่ยเยอะมากมากในแป๊บเดียวผมเวล32แล้วนะ
โอเคเรียบร้อย ไปเตรียมอาวุธดีกว่ากาย
ไปบอก7 7ดิ
กูตีไม่ติดเลย
มันยา
เอาว่า
กูตีไม่ติดเลยกาย
ขึ้น8เลยมาพี่ใช่เหรอพี่
เอาเลย เอาวะตีแหวนได้กายแหวนทองอ่ะแหวนทองได้หนึ่งคลิก
กายเลย
มาขึ้น7เฮ้ย
นี่ไง
เอ้ยยี่นี่ติดกระจายสัตว์
ติดกระจุยเลยพี่
อ่ะ
ผมไม่ติดเลย
ถ้าเจ้ารู้สึกว่าตีมอนไม่เข้า
ตัวปลาหมึก
ก็อย่าลืมไปตีบวกอุปกรณ์
เมื่อกี้ในเกมบอกว่าถ้าเกิดเราตีมอนไม่เข้าเนี่ยอย่าลืมไปอัพอุปกรณ์เหมือนที่เดอะทอยเคยกล่าวไว้ว่าถ้าเรายังตีไม่แรงเนี่ยแปลว่าเรายังเติมไม่พอตอนนี้ผมก็กำลังฟาร์มเวลใน map เรือผีกับเพื่อนๆนะครับเพราะว่า Ragnarok มันไม่ได้แค่วิ่ง quest เดี๋ยวนะเราจะต้อง
หมดนะวันนี้ถ้าเกิดว่าเก็บ
ฟาร์มมอนแบบนี้ด้วยตอนนี้ผมก็เวลกับปาร์ตี้ของผมอยู่ครับผมเลเวลใกล้เคียงกันเลย37
เวล
38 ถ้าเพื่อน
วันนี้
มันก็อัดกันทุกคนไง
ไม่รู้ว่าไปฟาร์มที่ไหนดีเกมก็มีแนะนำอยู่นะครับให้เราคลิกไปที่
แต่นี่คนเยอะกว่า
ได้เหรอเว้ย
Event Field Battle
จ็อบ ต้องเน้นจ็อบ
นี่ครับจะมีจุดฟาร์มที่เกมแนะนำตามเลเวลเราอยู่
เราต้อง ถ้าตามหลักเกณฑ์อะจ็อบเราควร 40เว้ย
นี่ก็
เดี๋ยวนะทำไมมึงแนะนำมอนเวล 19กูวะ
จ็อบน่าจะ 39 ต่ำๆนะ
พี่ทำไมผมไปกดจุดฟาร์มแนะนำแม่งไปแนะนำผมตีหอยตัวเวล19วะ
มันกังมึงอย่าไปเชื่อมัน
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
และกิจกรรมตอน Open Beta ก็เยอะแยะมากเลยนะครับทุกคนมีทั้ง WRC Offer เพิ่มจำนวนครั้งในการเปิดกล่องสมบัติ Operation Union ช่วยผู้เล่นคนอื่นต่อสู้ในระยะเวลากิจกรรมจะได้ Proof of Union เพิ่ม 50% Battle Buffet เมื่อออกล่ามอนสเตอร์จะเพิ่มโอกาส drop ไอเทมเพิ่มเลือดและเพิ่ม Stamina มากขึ้น Valkyrie Favor ฟื้นคืนชีพฟรีในช่วงระยะเวลากิจกรรม การ์ด rate up อัตรา drop การ์ดเพิ่มขึ้นเท่าตัว ยอดการลงทะเบียนล่วงหน้าในกิจกรรม Closed Beta ที่ผ่านมามีผู้ลงทะเบียนมากกว่า 9 ล้านคนปลดล็อกไอเทมฟรีสำหรับผู้เล่นใหม่ช่วง Open Beta นี้ด้วย Very good แพ็กตีบวกเด้งอะครับทุกคนแวะซัดก่อนเลย เพื่อมุ่งสู่พ่อค้าอันดับหนึ่ง รับอีกแพ็คเรียบร้อย ตอนนี้อุปกรณ์โดยรวมก็บวกประมาณ 6-7 ซัดเพิ่ม อาวุธขึ้นบวก8ป่ะ พลังกุลดบวก7กลับมา หน่อยนี้ บวก7กลับมาแล้ว เสียหินบวกแต่กลับมาที่เดิมเพื่อบวกชุดต่อ แตกแตกแล้วกูก็แตกแตกอีก แตกหมดเลย 40% จริงไหมเนี่ย ยังดีติดอันสุดท้าย ส่ง status ให้ด้วงเราหน่อย กาก เฮ้ย โหดีดีมากพลังเท่าไหร่อ่ะทุกคน โหเพิ่มมา140เลยอ่ะสุ่มให้กวางด้วย อยากได้ดีๆเมื่อกี้จะเป็นไปได้ไหม โอเค status กวางเอาอันนี้แหละพลังเกือบ 40,000 แล้วนะครับทุกคนมาดูกันว่าเราจะขึ้นอันดับหนึ่งยังพ่อค้ากายหงิดอยู่ไหนอาจารย์ เรียบร้อย พ่อค้ากายหงิดอันดับหนึ่งแล้วใช้เหรียญแมวไม่ฟุ่มเฟือยด้วยนะ เหลืออยู่ 345,000 ทุกคน ต้องเก็บไว้ใช้สำหรับอนาคต แล้วถ้าเพื่อนคนไหนสนใจเกมนี้อยากมาเจอกับพ่อค้าโนหนึ่งก็สามารถดาวน์โหลดเกมมาเล่นกันได้นะครับผมใน App Store Google Play Huawei App Gallery Oppo App Market และบน PC Cross Platform กับบนมือถืออย่างที่บอกไปฝากด้วยครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมกันถึงตรงนี้ แล้วเจอกันครับลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ